ไม่ใช่จ่าสิบเอกแต่เป็นจ่าฝูงลิเวอร์พูลจะเปิดรังที่แอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของคู่แค้นตลอดกาลอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคืนวันอาทิตย์ที่ 17 ธันวาคม 2566 นี้ เวลา 23:30 น.ศึกแดงเดือดที่ดูทรงแล้วคงจะพอเดาได้เพราะผลงานในช่วงนี้มันห่างกันไกลซะเหลือเกินเจ้าบ้านลิเวอร์พูลผลงานเด่นเป็นสง่าปัจจุบันอยู่ในอันดับที่ 1 ของตารางคะแนนแข่ง 16 ชนะ 11 เสมอ 4 แพ้ 1 ครองสถิติแพ้น้อยที่สุดในลีกอยู่ในเวลานี้ยิง 36 เสีย 15 ผลต่างประตูได้เสียบวก 21 มี 37 คะแนนทิ้งห่างอันดับ 2 อย่างอาร์เซนอลอยู่เพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้นห่างกันไม่ไกลความเสียวตูดมันก็ยังคงแพลมขึ้นมาทิ่มแทงให้คันง่ามตีนได้เป็นระยะระยะเพื่อเตือนว่าสถานการณ์ยังล่อแหลมในขณะที่ผู้มาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผลงานก็ยังไม่น่าพอใจแม้ว่าจะยังเกาะกลุ่มโซนบนได้แต่นี่มันก็ไม่ใช่อะไรที่แฟนๆต้องการอย่างแน่นอนปัจจุบันผีแดงอยู่ในอันดับที่ 6 ของตารางแข่ง 16 ชนะ 9 แพ้ 7 เป็นทีมเดียวตอนนี้ที่ยังไม่เสมอใครในพรีเมียร์ลีกเป็นไงเก่งไหมยิง 18 เสีย 21 ผลต่างประตูได้เสียติดลบ 3 ลูกมี 27 คะแนนอันนี้ไม่เก่งละผลงานเลวเป็นเยี่ยวแมวเลยช่วงนี้สำหรับผีแดงของผมแต้มตามหลังลิเวอร์พูลอยู่ไกลถึง 10 คะแนนถ้วนต่างกันอย่างชัดเจนเลยผลงานของทั้งสองทีมนัดล่าสุดลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะคริสตัลพาเลซมาได้ด้วยสกอร์2-1 ฟอร์มโหดฟอร์มตึงแบบไม่ยอมแพ้ใครมา 5 นัดติดเลยช่วงนี้ในลีกมันก็ดูทรงจะตึงๆหน่อยเวลาลงเตะผลงานมันช่างจ้าซะเหลือเกินข้ามมาดูอริในนัดนี้อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างล่าสุดเปิดบ้านประกาศสักดาว่าคาที่จ้าอะไรวะนะแพ้บอลบัตมา3-0แบบหัวจะปวดฟอร์มโดยรวมก็ยังพอไหวแต่มันไม่มั่นใจเอาซะเลยเพราะไม่เคยแน่นอนให้อุ่นใจได้สักทีให้ตายเถอะบทจะแพ้ก็เหมือนมึงชวนกันมาล้มบอลบทนัดไหนจะชนะขึ้นมานี่ขาแทบจะหลุดกว่าจะชนะได้ยิ่งพูดยิ่งเหมือนระบายข้ามมาดูสถิติแบบ head to head ให้พอหายใจได้บ้างดีกว่าคู่นี้แลกเหงื่อกันมาแล้ว 62 ครั้งลิเวอร์พูลชนะ 19 เสมอ 14 แพ้ให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปถึง 29 ครั้งถือว่าผลงานของผีแดงดีกว่าหงแดงในภาพรวมของส่วนนี้แต่ผมขอเตือนแฟนผีว่าอย่าเพิ่งยิ้มเพราะว่าเดี๋ยวหน้าจะแห้งเพราะหากเจาะกันในช่วงหลังที่คู่นี้ได้เจอกันมาในแต่ละนัดแล้วผีแดงแพ้แบบแพ้เหี้ยๆมาโดยตลอดปีนี้เจอกันมาแล้ว1ครั้งในแมตช์อัปยศฝังใจไม่น่าเอ่ย motherfucker เกมลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะไป7-0เละกว่านี้ก็นมเมียแล้วล่ะครับเพื่อนๆเทียบสีตีฟอร์มของทั้งสองทีมก็ดูแตกต่างกันเข้าไปอีกลิเวอร์พูลมาซะสวยเชียวพอย้ายมาดูฝั่งแมนยูผมกุลาบวชตอนนี้ทันไหมไอ้บ้าเอ้ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเด็กผีอย่างผมเรียนตามตรงว่าเกมในนัดนี้คงไม่หวังถึงขั้นไปตบแย่งแชมป์อะไรหรอกขอแค่พอมีแต้มกลับออกมาก็พอใจแล้วต้องเจียมเนื้อเจียมตัวแบบทีมใหญ่ที่อาศัยผลงานในอดีตมาหล่อเลี้ยงชีวิตไปวันๆแต่แน่นอนว่าเจ้าภาพอย่างเดอะคอปนั้นเขาคงอยากตีงูให้ตายเพื่อนำจ่าฝูงต่อไปได้แบบยาวๆเกมนี้เด็กอายุ 17 ที่เข้าผับไม่ได้ยังเดาออกเลยว่าผลจะออกมาแบบไหนส่วนผมขอแค่อย่ายิงกูเยอะเลยแค่นี้ก็พอใจแล้วหนาวจะตายอยู่แล้วน้องแก้วใหญ่ไม่เห็นใจบ้างเอ้ย